สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ TTpremiumcar จะพาท่านมาพบกับรถยนต์ roadster สุดล้ำของทางค่าย bmw กันครับ นั่นคือ BMW Z สี่ M สี่สิบ ไอ M-sport ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว โดดเด่น ล้ำสมัย และแฝงกลิ่นอายความวินเทจไปด้วย หลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีจากหนังเรื่องเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ที่เป็นรถสายลับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทางเจมส์บอนด์เนี่ยเขาใช้ BMW Z แปด ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเจ้า Z สี่ ในโฉมปัจจุบันนี้ออกแบบมาเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากครับผม เราจะพาทุกท่านชมเจ้า BMW Z สี่ คันนี้ไปพร้อม ๆ กันนะครับ ดีไซน์ด้านหน้าสังเกตได้ว่าหน้ารถจะมีความยาวกว่ารถทั่วๆไปพอสมควรนะครับ ในโฉมนี้ทาง BMW เนี่ยกลับมาใช้หลังคาผ้าใบครับ ตามคำเรียกร้องของคนที่ชื่นชอบรถเปิดประทุน ซึ่งบอกได้เลยว่าอารมณ์สปอร์ตและหรูหราจัดเต็มมากๆครับกระจังหน้าเส้นสายต่างๆออกแบบเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี ออกแบบเป็นแนวตั้งครับ รองรับสูงต่ำอัตโนมัติ ล้อแม็กซ์อัลลอย M ขนาด สิบเก้า นิ้วลาย Double Spoke มาพร้อมคาลิปเปอร์เบรกขนาดใหญ่ที่เป็นสีน้ำเงินโดดเด่นมากๆครับ ด้านข้างมีช่องระบายอากาศที่ออกแบบได้ดุดันลงตัวสุดๆนะครับ shoulder line ก็ค่อนข้างที่จะคมชัดเจน สัดส่วนดีมาก ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ล้ำสมัย รับกับฝาท้ายที่มี ducktail ในตัวหลังคาผ้าใบเปิดประทุนที่สามารถเปิดได้รวดเร็วภายใน สิบ วินาทีเท่านั้น และจุดเด่นของ BMW Z สี่ คันนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราเปิดหลังคาแล้วเนี่ย จะไม่ทำให้เราสูญเสียพื้นที่เก็บสัมภาระไปได้เลยครับ BMW Z สี่ M สี่สิบ ไอ คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ที่ให้มาก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร TwinPower Turbo นะครับ ให้กำลังสูงสุด สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร นะครับ ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ Steptronic นะครับ แปด จังหวะ ก็ถือว่าอัตราเร่งค่อนข้างดีครับ เสียงเครื่องยนต์รุ่นนี้แน่นและดุดันมากๆครับ เครื่องแรงสะใจสุดๆครับ ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาภายใน ห้า วินาทีเท่านั้นครับ ก็เรียกได้ว่าออกตัวล้อฟรีกันเลยทีเดียว BMW Z4 รุ่นนี้มีการออกแบบการกระจายน้ำหนักแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับทำให้ตัวรถมีความสมดุลมากขึ้น ก็คือควบคุมตัวรถได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของภายในนะครับ ดีไซน์สปอร์ตครับ เบาะ bucket seat สีแดง ปรับไฟฟ้าครับ โดดเด่นมากๆนะครับ หน้าจอตรงกลางเนี่ยระบบสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว รองรับการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ทั้ง Apple CarPlay แบบไร้สาย และ Android Auto แบบเสียบสายนะครับ พวงมาลัย M พร้อม Multifunction นะครับ เครื่องเสียงให้มาเป็น Harman Kardon BMW Z สี่ M สี่สิบ ไอ M-sport คันนี้นะครับ ถือเป็นรถ roadster ที่น่าใช้มากๆครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หากได้พาเจ้ารถคันนี้ไปเที่ยวในที่ที่บรรยากาศดีๆ กับคนรู้ใจ ได้เปิดประทุนชมบรรยากาศนะครับ ก็คงจะมีความสุขมากๆอย่างแน่นอนครับผม ท่านใดอยากเป็นเจ้าของ BMW Z สี่ M สี่สิบ ไอ M-sport สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ สามารถนัดเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ TTpremiumcar ได้เลยนะครับ สนนราคาเจ้ารถคันนี้อยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม TTpremiumcar ตามช่องทางต่างๆ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ